ใช่ตายใช่ตาย ใช่ตายใช่ตาย พออย่างเก่งในพออย่างเก่งในพออะไรไหมพอตายไหม ดูดูดู ฟังมาอืม โน่ใจเรามากครับใจเราเออ โนรานี่ไปฟังโนรา ไม่ต้องลบมานะน้องนะ โนรานี่ไปใจเลยน้องเออ ลงเรือไปเลย ไปเลยโนรา
นี่นะครับนางมโนราทั้งเจ็ดกลับมาแล้วครับสุดยอดการแสดงมากเลยครับเนี่ย สวยๆกันทั้งนั้นเลยสุดยอดการแสดงมากครับ ที่นี่คือเกาะโคบทุ่งเกาะโคบนะครับเมื่อกี้เป็นการแสดงสด แอดมินตามแทบไม่ทัน ดูครับ อ่า อ่า กลัวน้ำแทงเท้าเลยสิวิ่งลงไม่หนักกันเลยนี่
ออกไปอย่าไปจับโนรา ออกไปอย่าไปจับโนรา